นะคะ ใครที่มารอชมอยู่นะคะ หรือจะเป็นรอเชียร์นะคะสำหรับศิลปินวง I am ค่ะ Overview Studio Khon Kaen นะคะ Stand by พร้อมอยู่แล้วคุณผู้ชมนะคะ พร้อมอยู่แล้วเช่นกันงั้น เราไปพบกับมินิคอนเสิร์ตวง I am the best นะคะศิลปินวง I am นะคะจาก Overview Studio Khon Kaen ค่ะ
Had it on the mic, baby.
อ่าฝึกตั้งแต่เด็กโตมาเป็นเพชร I'm the best ใส่ไม่ใช่ S แต่เขาจะเผ็ด I'm the best แค่มาเป็นเซ็ตลองเขาเช็ค I'm the best อย่ามาเปรียบเทียบคนละเกรด I'm the best อ่าสอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอยสาวอีสานบ้านนาเขาเป็นศิลปินถึงก็เป็นโตจริงแต่ก็เป็นของแท้ อันนี้ก็ว่าสอยอันอันนี้ก็ว่าสอยสาวสำน้อยบ่ฮู้จัก I am พอถึกใบแขกมันและตามเขา
หวัดดีครับแพ้มองอะไรครับแพ้ขอทางหน่อยแด่เดียเดียเดียหลบหน่อยครับเพ่อ่าทางเล็กเอาให้เด็กเดิน ไม่ใช่ความบังเอิญที่เฉิดฉายเพราะความสำเร็จไม่ได้ทำง่ายๆถึงจะล้มตัวหงายแต่ก็ลุกขึ้นสู้
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาไว้เอาไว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 ้
สวยแล้วสวยเกินสวยเติมสวยแต่งสวยแรงสวยแซ่สวยสับสวยเป๊ะสวยปังสวยจังสวยจริงสวยว่าสวยขึ้นสวยจัดสวยแล้วสวยอีกสวยฉีกสวยเลิศสวยเชิดสะบัดสวยภายในออกสู่ภายนอกสวยได้หลายรอบไม่มีขีดจำกัดค่ะ
ทำนู่นทำนี่ยังสวย เดินไปเดินมายังสวย แต่งตัวยังไงก็สวย ขนาดหน้าสดหมดจดยังสวย ใครๆก็ชมว่าสวย อยู่ในระดับถูกจัดว่าสวย สุดจัดเลย ระดับความเผ็ดสูตรเด็ดในระดับความโคตรสวย
มาเมื่อนี้จากมาแต่ไส น้องผู้ไม่มารวมวง I am งามปานนี้เสียวงามปานใด ห้องใส่ไม่ถือใจคนฟัง เออฮะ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 เออ เออฮะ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 เออ
Yeah แค่เด็กตัวเล็กๆ ไม่ใช่สเปคของใคร เป็นดักเพชรที่ต้องเก็บซ่อนไว้ลองเลยเจอไหมให้หนูกลายมาเป็นเพชร Yeah You know who are the best ตัวมีแต่เพชรเพชรเพชร Yeah เด็กบ้านนอกตัวเล็กๆที่ไม่ถูกสเปคและไม่ต้องใจใคร เพราะว่า I'm the best ลองเข้ามาเช็ค ตั้งแต่เด็กแต่เล็กลองเข้ามาทำมาแม็กลองเข้ามาฟังมาเช็ค จะจัดให้ตามสเปคอะแบบว่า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 ไม่เหมือนใคร
เป็นน้ำมันสาวตัวน้อย กินข้าวแรงจันนะบักหัวจอย ขอเติมบิ๊กแม่จักหน่อยสองสามจางคอยนะบักหัวจอย มีแม่ใจดีจักหน่อย ให้ติปข่อยจักสองสามร้อยใบแรงใบเดียวบักหัวจอย ขออินแม่จักร้อยสองร้อย
อาสมาร์ทหล่อแม้ใครจะมองว่ายังไม่หล่อโนสนโนแค่ไปต่อ เรื่องแค่นี้ไม่ทำให้ใจฝ่ออ้อหล่อแจ้หล่อแจ้ที่ผมขี้เลยอยากรู้ใครบอกผมตัวจริงวิชตัวประกอบ ถ้าไม่ใช่ผมก็ไม่มีใครรอ
I am the best. I am the best. The best. I am the best. I am the best. The best.
I am the best.
I am the best. The best. I am the best. I am the best. The best. I am the best.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะคะของเราด้วยนะคะ I am the best.
สวัสดีค่ะ Let's go.
Had it on the mic, baby.
ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะว่ายังไงก็ตาม ชีวิตเป็นของเราให้ทำไปตามที่ใจต้องการ
แค่อยากชวนออกมาม่วนออกมารวมตัว ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดให้มันปวดหัว
มาเด้ออีพ่อและอีแม่ ให้โชว์สเต็ปออกมาแน่
เชิญ on the floor ออกมา dance
คิดฮอดเสียงพิณและเสียงแคนมาฟ้อนมารำในดินแดนอีสานไท
เดิมบ่เปลี่ยนแปลง
พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแลกมวยโอลิมปิก
ออกมาม่วนม่วน อยากจะชวนทุกคนให้ออกมารั่วรั่วไม่มีปิดตัวแบบยั่วยั่วอยากจะชวนทุกคนให้ออกมาคั่วคั่วอย่าเช้าก็ไว้แค่ทุกคนออกมาม่วนมาม่วนเต้นไปตามสไตล์เลยใส่ให้น่วมให้น่วมไม่ต้องเกรงกลัวแบบยั่วยั่ว โดนที่ใช้ทางกายนั้นอยากจะรั่วจะรั่วแค่อยากให้ทุกคนนั้นออกมาม่วน
ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย ตอนนี้พี่พร้อมเพราะว่าน้องยังไหวอ่ะ งานหนักไม่ต้องพักสมองเอาไปหาพวกพ้องมาฉลองดีไหมอ่ะ
โทรนัดเจอกับเพื่อนสาวปาร์ตี้ยาวๆกันแบบหลายๆอ่ะ ไปให้สุดจะมาหลุดถึงเช้าถามเพื่อนสาวๆแล้วจะไปตอนไหนอ่ะ
มาหักกันแท้เอาจะว่าต้องเป็นซอแจ้งแต่บ่เคยยอมแพ้เพราะสุดที่ว่าของมันแท้แต่ว่าพวกอ้ายคือสิยอมแล้วเด้อมาสู่กันเต็มที่ว่าสมควรในปาร์ตี้
หมอลำนะฮะจะมีเด้อ
แต่บ่สนใจเพราะว่าอายนั่นเธอ
พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแลกมวยโอลิมปิก
ออกมาม่วนม่วน อยากจะชวนทุกคนให้ออกมารั่วรั่วไม่มีปิดตัวแบบยั่วยั่วอยากจะชวนทุกคนให้ออกมาคั่วคั่วอย่าเช้าก็ไว้แค่ทุกคนออกมาม่วนมาม่วนเต้นไปตามสไตล์เลยใส่ให้น่วมให้น่วมไม่ต้องเกรงกลัวแบบยั่วยั่วโดนที่ใช้ทางกายนั้นอยากจะรั่วจะรั่วแค่อยากให้ทุกคนนั้นออกมาม่วน ผู้ใดสิออกมาม่วนก็เชิญชวนมาทางนี้เด้อถ้าเอาดอกข้างกว่าลำโพงสาวกำลังดีเด้อยอดสะกดยาวๆคนมึงเป็นสาวก็ฟ้อนดีเด้อคันเกิดสิบอกหมอคันมาเป่าแซมกับวงดนตรีเด้อ
ก้มเตี้ยลงเราสารวันเตี้ยลงก้มเตี้ยลงเราสารวันเตี้ยลง
อยากให้ทุกคน มามวนกันเด้อออกมาม่วนม่วน อยากจะชวนทุกคนให้ออกมารั่วรั่วไม่มีปิดตัวแบบยั่วยั่วอยากจะชวนทุกคนให้ออกมาคั่วคั่วยังเช้าก็ไว้แค่ทุกคนออกมาม่วนมาม่วนเต้นไปตามสไตล์เลยใส่ให้น่วมให้น่วมไม่ต้องเกรงกลัวแบบยั่วยั่วโดนที่ใช้ทางกายนั้นอยากจะรั่วจะรั่วแค่อยากให้ทุกคนนั้นออกมาม่วน ม่วน แค่อยากให้ทุกคนนั้นออกมาม่วน ม่วน แค่อยากให้ทุกคนนั้นออกมาม่วน
สวัสดี
ค่ะ
พวกเรา I am
I am ใบเฟิร์นค่ะ
I am พีทครับ I am แฟรี่ค่ะ I am เสียงโซค่ะ I am ดีจังค่ะ
I am ปันปันครับ
I am เบลินค่ะ
I am นาโอครับ
I am รักกันครับ I am มีตังค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโชว์ทั้งสองซิงเกิลของพวกเรา I am ค่ะ เป็นจังไดม่วนกันบ่จ้า
ม่วนบอ
ค่ะ ซิงเกิลแรกที่พวกเราพวกเราโชว์ไปนะคะ ก็คือเพลง I am the best ค่ะ และซิงเกิลที่สองนะคะ ก็คือเพลงออกมาม่วนค่ะ
ค่ะ และสำหรับเพลง I am the best นะคะ เป็นซิงเกิลใหม่ของพวกเราที่เพิ่งปล่อยในวันนี้ ฝากติดตามมิวสิกวิดีโอด้วยนะคะ
ฝากติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ YouTube I am ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วใครนะคะที่สนใจฟังเพลงของพวกเรานะคะ ก็สามารถฟังได้ที่ Streaming Spotify YouTube Music Apple Music แล้วก็ YouTube Music ค่ะ
และใครสนใจร้องเรียนเต้นหรือมีเพลงเป็นของตัวเอง สามารถติดต่อได้ที่เพจ Overview Studio นะครับ
ฝาก support ศิลปินหน้าใหม่วง I am ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะนะคะ